สวัสดีค่ะ อยู่กับ LunlaBluez Channel แล้วก็ No Skill No Problem อี พี ที่น่าจะเจ็ดแล้วเนาะ ก็วันนี้มาเหนื่อยๆนิดนึง อืม คือช่วงนี้รันไม่แทบไม่ได้ทำคลิปเลย แต่ก็ยังเข้ามาเล่นเกมนะทุกคนเล่น reward เล่นรางวัลใดเอ่ยไป แต่ก็คือแทบไม่ได้ทำคลิปเลย มันปัญหาที่บ้านนิดหน่อย อ่ะ แล้วก็บวกกับไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรอ่ะ มันไม่มี energy ในการที่จะแบบ โอ้ ลืม ให้ซิมมันจัดการตัวเองไป ไม่มี energy ที่จะแบบใช้ชีวิตเลยอ่ะ แบบมันไม่อยากทำอะไรเลยทุกคน แต่ก็คือเราก็ต้องฝืนใช้ชีวิตเนาะ เหนื่อย แบบ เออ บอกไม่ถูก แต่ก็นั่นแหละ อุ๊ย ต้นไม้มันวิบวับจนไปหมด แต่เราอีโวไม่ได้ ก็เลยมาเล่นต่อให้มัน เอ่อ คืบหน้าสักหน่อย ตอนนี้ อ่ะ ความเดิมตอนที่แล้ว น้องรันเนี่ย เขามีเงินอยู่ สองแสนห้าหมื่น แล้วใช่ไหมคะ ก็เกินครึ่งแล้ว เออ การที่จะแบบให้มันสำเร็จก็ไม่น่ายากแล้วนะคะ โอ้นี่ไง มาหวีดก่อน ไม่รู้ว่าต้นไม้มันจะหุบอัดหน้าเราอีกไหม รอบนี้ถ้าหุบอัดหน้าไม่มีแรงสู้ด้วยแล้วนะ ไม่มีแรงแล้วทุกคน ถ้ารอบนี้หุบอัดหน้า ทำไมน้องไม่มา อ๋อ น้องนอน น้องมาทำนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปนอน เออ มาทำนี่ก่อน อ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปนอน ไม่เห็นมันวิบวับเลยอยากแบบจะกด อีโว มันจริงๆเลย ไหนดูซิ ขอดูปณิธานก่อน อันนี้ทำอะไรได้บ้างอะเออปณิธานที่ไม่ต้องพึ่งเลเวลเหรอ ก็น่าจะมีอันนี้ปะ โอ๊ย ไม่ได้ ต้องมีเลเวลเจ็ดคาริสมา อุ้ย ไม่กระแทก เอ๊ะ เราสามารถเป็นสตาร์ได้โดยไม่ต้องมีเลเวลไหม เออ ดู ดูแล้วมัน เอ๊ะ ไม่มีอะไรที่บอกว่ามีเลเวลนะ ลอง ลองดูไหม ไม่รู้จะได้ไหม เออ แลกอะไรให้ชีดี เพิ่มเงิน อยากได้ของเพิ่มเงิน มีแบบว่าตัวช่วยแบบเพิ่มเงินไหมเงินไหล เงินไหล มันมีให้ใช้อะทุกคนไม่ได้โกงนะเอ้ยมันมีให้ใช้ก็ต้องใช้ป่ะ อันนี้ก็สำคัญนะ แต่ได้ไม่ต้องกลัวฟ้าผ่าฟ้าฟ้าเปี้ยง ไม่อับอาย ไม่เครียดเหรอ เออ never get tense อันนี้น่าสนใจ ไม่เครียด ซิมไม่เครียด ต้นเงิน เก็บซื้อต้นเงิน work สุด เก็บปณิธานซื้อต้นเงิน ทำอะไรถึงจะได้ดาวว่า ถ่ายรูป นี่นี่นี่ แล้วมันจะได้เหรอ เพราะว่าซิมเราไม่มี skill อะ นี่ก็ให้น้องวาดรูปนะคะ เผื่อแบบว่าจะทำเอ่อ star จะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ด้วย ไหนดูซิ อ้าว ได้เห็นไหม เออ เพราะว่าเราหาเงินจากเอ่อต้นไม้เหล่านี้ได้อยู่แล้ว อยากรู้ว่าทุกคนชอบแบบดูยังไงมากกว่ากัน ภาพแบบว่าเห็นตัวน้องซิมชัดๆ หรือว่าแบบเออดูแบบภาพมุมสูง ลานนะติดนิสัยเว้ย ตอนเล่นอ่ะ ชอบเผลอเล่นภาพมุมสูงประจำ แล้วก็แบบ เออเราเราถนัดแบบนั้น แล้วเราก็ลืมไปว่า เอ้ย เราเล่นให้ แล้วคนดูเขาชอบหรือเปล่า เออ แล้วก็ลืมตัวเนาะ นี่นี่แล้วเราก็จะมาวาดรูปรัวๆเลย Classic Painting อ่ะเดี๋ยวมีต้นไม้ต้องรดน้ำเหรอ ชีเดินไปรดน้ำ โอเค ให้ชีทำหน้าที่ของชีก่อน เพราะว่าต้นไม้นี่คือสิ่งสำคัญของเรา กินอีกแล้ว หยุด ต้องคอยหยุดนะ ไม่งั้นชีกินตลอดเลยอ่ะ ไหนดูซิว่าน้องวาดอะไร เอ้ย คือน้องไม่มี skill นะ น้องก็จะวาดได้แต่คลาสสิกปะ ทำอะไรนิดหน่อย อุ๊ย เหมือนเราจะเห็นอะไรนั่นไหมทุกคน หยุดก่อน ออกดอกออกผลแล้ว เซฟหนึ่งที อย่าหดใส่หน้าฉันอีกก็พอ มา หวังว่าเธอจะไม่หดใส่หน้าฉัน มันซูเปอร์เซลไม่ได้นะ เสียดายจัง ถ้าคือ Supercell ซิมมันจะไม่เดินอย่างเงี้ย มันจะแบบขึ้นทีเดียวเลยเว้ย เท่าไหร่ละจ้า อี พี นี้สามแสนแตกไหมจ้า อ่ะสิ อ่ะสิ แล้วเราก็ผสมพันธุ์เจ้ากบนี่ขายไปด้วย ไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้วจะขายได้เท่าไหร่ แต่ก็ผสมขายด้วย ด้วยเลย เลยด้วย <laughs> นี่ ทำอันนี้ได้ อ่ะ ทำอันเล็กแล้วกัน ขาดทุนได้ไม่เจ็บมาก วิบวับวิบวับ จะไปไหนลูก อ่ะเครียด สต็อปก่อน น้องอยากร้องเพลงใช่ปะ งั้นวันนี้เราไปข้างนอกกับน้องกันดีกว่า เป็นการพิสูจน์ด้วยว่าต้นมงต้นไม้มันจะโตไหม ไปคนเดียว ป่ะ พาน้องไปอันนี้นะคะ น้องอยากเป็นคนดังไง เราก็ต้องพาน้องมาหน่อยนึงอ่ะ เออ มาดูหน่อยว่า เออเนี่ย คนดังเขาแบบ อยู่ที่นี่กัน นี่ไง มันมีอันนี้ เพราะว่าน้องอยากจะร้องเพลง แต่ว่าน้องไม่มี skill นะ ไม่รู้จะอับอายมากกว่าไหม เออ ไปดิ ร้องไปดิ ไม่ขึ้นเลยทุกคน ถ้าทางจะไม่ได้อันนี้ ไม่ work โอเค แต่ชีหายเครียด อุ๊ย อุ๊ย มี มีคนให้อยู่ มีคนให้อยู่ ความที่ไม่มี skill อ่ะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย พอ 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 กลับบ้านกัน ก่อนจะกลับบ้าน ชวนใครสักคนคุยเพิ่มไอ้นี่ก่อน เพิ่มค่าสังคมก่อน ค่าสังคมร่อยหล่อมาก ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ คุณพี่ขา ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ โอ้ เขาให้เราด้วย คนนี้เขาให้เรา เขาคือใครไม่รู้นะคะ โอ้ ขอซ้ำ ขอซ้ำได้ป่ะ โอ้เขาให้เราซ้ำด้วย ใช่ไหม โอ้เรียบร้อย หาตังค์เพิ่ม มันก็ไม่ได้ได้เยอะเท่าไหร่นะ เอาจริงๆอ่ะ มันเราขายผลผลไม้ <laughs> เราเราเป็นเจ้าสัวเจ้าเจ้าสัวอะไรวะ เจ้าเจ้าของสวนเจ้าวิ่ย่อคำเป็นบ้าแล้วกู เขาปฏิเสธเราตลอดเลยนะคนเนี้ย นะมีอีกไหม มีดาราอีกไหม ไม่มีแล้ว ขออีกรอบ ดูดิพี่แกจะให้ปะ เหมือนพี่แกจะไม่ให้ตลอดเลยสองรอบสามรอบก็ไม่ให้ ไม่เป็นไร
Espina.
ไหนดูซิ เพราะว่าไม่มี skill เลยทำอะไรไม่ได้ เราทำข้าวขายได้ไหมวะ แต่เราไม่มี skill อะไรเลยนะ อ่ะเราไปไหนอ่ะ เออ ก็ต้องเดินมานั่งกินตรงนี้ ได้บรรยากาศ กินตะกาตะกามด้วยลูก เอาละจานก็คือลอยด้วยลูก เดี๋ยวมันตายนะทุกคน ต้นไม้ทำมาหากินนะปล่อยให้ตายไม่ได้หรอก เราก็จะเอารูปที่เราได้มามาแปะไว้ ตรงนี้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะโทรไป apply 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 แบบว่าโทรไปแบบ เอ้ยเนี่ยรูปดาราเลยนะ มันมันจะแค่นี้ได้ไง
Kiba Glosh.
แล้วเดี๋ยวก็ให้มา Small Classic อีก นี่ ความที่ไม่มี skill นะ มันจะได้แบบ ได้แบบห้าบาทเจ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าหมิ่นเงินน้อยนะทุกคน แล้วก็นอน อันนี้น่าจะขายได้เป็นสามร้อยแล้วปะ อ่าฮะ ปะ รอให้เช้า ไม่ไม่ไม่อย่าหลุดขอร้อง กลับมาแล้วทุกคน หลุดเมื่อกี้ แย่มาก ไม่ได้เซฟด้วย แล้วก็คือแบบรุบออกไปเลย ดีนะไม่ไกลมาก เร่งเลยแล้วกันเนาะ มาแล้ว Rebate Day วันที่ต้องซื้อของ ใช่ไหม มันต้องซื้อของประมาณ ห้าร้อย ซิมอรอน โอเค เซฟไว้แล้ว พร้อมขายมากค่ะ ตื่นยังน้อง ไป ไปไปขาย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  อยากได้ต้นเงินอีกนะ ที่มานั่งทำปณิธานเนี่ยไม่ใช่เลยหรอก เพราะว่า คิดว่าต้นเงินเป็นทางออกอะ เออ ต้นเงินคือทางออกของเรื่องนี้เลยอะ สามแสนแล้วทุกคน เย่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  อย่าหดอีกก็พอ ไม่สู้แล้ว ยอมแพ้แล้ว ไม่มีแรงสู้เกมแล้ว มาทำ ตามปณิธาน เราว่าปณิธานอันนี้มันไม่ค่อยนี่แล้วอะ ทำยากกว่าที่คิดอีก เออ เพราะว่าน้องไม่มี skill อะไรเลยด้วยแหละ
Uh.
มันจะขึ้นจะอะไรมันเลยยากมากอะ
Lanaga. Dibowit. Oh.
เดี๋ยวเปลี่ยนปณิธานอีกรอบเนาะ ดูว่าคราวนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ไงอ่านหนังสือสามเล่ม โอ้ เรายังไม่มีตู้หนังสือหรอ ไม่เคยมีหรอ อ๋อ เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่มีตู้หนังสือ พอดีเลยวันนี้มัน Rebate Day อะเธอ เนาะ ใช่ไหม อ่านว่า rebate ไหม ไม่รู้เหมือนกันช่างมัน เราจะต้องซื้อตู้หนังสือในราคา เออ ห้าร้อยหรอ สำหรับตู้หนังสือนี่มันไม่น่ามีมั้ง น่าจะต้องใช้แบบนี้ นี่ ไว้ ก็เถอะมา ที่เกียจกดสูตรอะ แต่ไว้ตรงนี้ได้ปะ เออเออเออไอ้นั่นไงที่ช่วยปลูกต้นไม้อะ อะไรนะ เพชชี่เหรอ นี่ไง ได้ไหม เอ้าไม่ได้ เหมือนจะต้องเป็นของชิ้นเดียวสามไอ้ห้าร้อยปะ เอาซื้อแล้ววางไปเหอะ อันเนี้ยขาย เหมือนจะต้องเป็นของชิ้นเดียวราคาห้าร้อยมั้ง นี่นี่อันนี้ ต้องมีโต๊ะวางด้วย อันนั้นอะ วางอย่างนั้นซิมทำกับข้าวบ่ได้
Oh, Wasabes.
อ่าน สามหนังสือ อ่ะ อ่านอะไรก็ได้ไปแล้วกัน ก็ให้น้องอ่านหนังสือไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้ก็คือใช้ชีวิตกับน้องแบบวันต่อวันไปเนาะ อย่าหดนะไม่สู้แล้ว บอกเลยไม่ไหวเหนื่อย อี พี ที่เรามันหดทั้ง อี พี เลยอ่ะ โอ้โห เอ๊ะทำไมมันเป็นงั้นน่ะ ฮะ เฮ้ยทำไมสีต้นไม้เป็นงั้นน่ะ อ๋อเหี่ยวเหรอ โอ้งงมันบักแสงอะมั้ง โอเคไปยาวๆ จะครบแล้วนะทุกคน สามแสนสองหมื่นแล้ว เอาดี สามแสนสามหมื่น สามแสนสามหมื่นว่ะ อีกเท่าไหร่ อีกเจ็ดหมื่น challenge นี้จะจบแล้ว ให้มันจบที่ อี พี นี้ไปเลยได้ปะ เวลา อืม แต่เวลาเล่นเกมเรา มันน้อยนิดมากเลยอะ
Oh.
เพราะฉะนั้นก่อน อี พี จบฟ้าแดดดีแบบนี้ เรามาทำสิ่งที่เราคุ้นเคยกันไหม เช่นตกปลา มาดูว่าบ่อเนี้ยมันได้ของดีจริงอย่างที่คาดไว้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่า
Oh.
หลังๆมานี่ อ้า มาสิ ก็ได้อะ ก็ได้อะ เอ็มบล่า
Oh. Oh.
เอาสิ เอาสิ หลังจากหลาย อี พี มาเนี้ย ตกแทบจะไม่ได้ของดีเลยในที่สุด รันก็ได้แล้ว รันก็ได้ของดีแล้ว เอาจี
Ah.
ดู อุ๊ย อันนั้นมันอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เฮ้ย มันอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย เป็นทั่วเลยอ่ะ ว้าย บั๊กอะไรเอ่ย พื้นหรืออะไรสักอย่างนะคะ มันมีปัญหาแน่นอนเลย สภาพนั้น โอเค ไป กลับบ้านได้ ยาวไป มารอดูกันว่าเช้านี้เราจะรอดไหม แต่เราต้องคอยเซฟระหว่างไอ้นี่ด้วย เผื่อมันหุบ <laughs> หลอนน่ะ อี พี ที่แล้วมันหุบแบบหุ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 บแบบหลอน หลอนจริงทุกคน ก็ต้นไม้หุบไหมไม่รู้แต่มีบักพื้นแล้วหนึ่ง เออ พื้นเป็นอะไรเอ่ยหลากสีนะคะ มันน่าจะเป็นแบบกระเบื้องอะไรสักอย่างที่มีปัญหา
Oh. <laughs> Vadish. <laughs>
เออ อ่ะ อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาเครียดให้น้องร้องเพลงรอ เออ มาทุกคนเราจะมาดูว่าจะจบหรือยัง คิดว่ายังไม่จบนะ มา หายไปลูก เออ เออเออเออ สามแสนสี่หมื่น ห้าไหม สามแสนห้าหมื่น ห้าหมื่นแล้ว แล้วก็คือต้องแวะไปทำพิซซ่า มันมีตรงนั้นไม่ได้เลย มันจะต้องแวะไปทำ สามแสนห้าหมื่นแล้วทุกคน เออ เออ เกิดคือว่า คือว่าในนั้นมันมีวัชพืชเหรอลูก แล้วก็คือ อันนั้นก็คือขึ้นไฟเผา อันนี้ก็คือดึงวัชพืช ใต้เคาน์เตอร์ อ่ะ มาดูของในกระแป๋งน้องกัน ว่ามันจะทำให้แบบ เออ น้องไปถึง อันพวกนี้เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาขายบนนี้ให้หมดเลย ปึ๋ง ใส่วูดูดอไป ใส่ไป ไม่รู้ว่าคิตตันเหล่านี้จะขายได้ไหม เอาไปลองดู เออ โอเค Stock table หกร้อยเท่าเดิมเลยอะ ยังไม่ขึ้นนะ เอ้ยหวีดไปลูก เราไม่รู้นะว่าของที่เรา stock table ไปอ่ะ มันจะช่วยน้องได้อีกสักนิดสักหน่อยไหม แต่ตอนเนี้ย คือ สามแสนห้าหมื่นแล้ว เราเดินทางกันมาจนแบบ มันใกล้จบแล้ว คือ challenge เนี้ยมันจะ จบที่ สี่แสนเนาะ เรามาทวนดีกว่า No Skill No Problem เนี่ย เป็น challenge ที่ เริ่มจากศูนย์นะคะ แล้วก็หาเงิน ให้ได้จำนวน สี่แสน โดยที่ไม่มี skill ใดๆเลยนะ วิกบมันสวยว่ะ เอ้ย เมกะไพสามร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะ
Reba. Fuma.
เอามา
Blue bar. Uh-huh.
กิฟเซลพิษป่ะ
Boehner Girabao.
คุณพี่ซื้อไหมคะคุณพี่
Glibonk. Wabini. Wabarani Bayumi.
คุณพี่ซื้อไหมคะ
Tibu Anamop. Yanshi.
โอเค มีคนซื้อวูดูนะ ถ้าทางจะมีคนข้างแขน
Venuza.
Sorba.
Afrif.
ซื้อไปแล้วซื้ออีกได้นะคะคุณพี่
Wanjini.
Oh, uh, Arm boy?
คุณพี่ซื้อไหมคะ
Dasip. Lami. Dasip.
เออ เดี๋ยว เมคอัพไพเอาสักแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอ เออ
Z Plume. Yebony. Demise. Pinkubu.
เออ ก็คือขายได้น้อยมากพอลดราคา
Wanjini.
แต่ก็ขายออกอยู่
Galoy. Finigra.
ชิวๆ เพราะว่าตอนนี้สามแสน ขายไปเลย ไม่เก็บละ เอ๊ะ อะไรหมื่นแปดอะ เมื่อกี้ได้อะไรเพิ่มมาหมื่นแปดอะ โอเค View inventory เราจะขายไปเลยนะ แล้วก็จะมาขายอันนี้ จะมาดูกันว่า สี่แสนไหมทุกคน แต่เราว่ายังไม่ถึง ไม่รู้ดิไม่แน่ เพราะว่ามันได้อะไรมาไม่รู้หมื่นแปดเมื่อกี้ เนี่ย อันเนี้ย ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนได้แบบจากการลงทุนเทรดหรืออะไรปะ เทรดอันนี้แน่เลยการเงินอ่ะ อุ้ย จะจบแล้วทุกคน จบแน่นอน จบ จบเถอะ โมเมนต์แห่งความยินดี แล้วก็สี่ จบแล้ว เย้ No skill no problem you are complete the scenario เย้ ในที่สุด ก็จบสักทีทุกคนยาวนานมากกับลันลาเล่นนะคะ ก็เขาน่าจะมาเล่นอันไหนอีกก็เดี๋ยวมาดูกัน มีมีดองไว้อยากเล่นอยากเล่นหลายอันเลย เห็นคนอื่นเล่นเราก็อยากเล่นแต่เราเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ไม่เป็นไรจะเคลียร์ตัวเองแล้วก็เคลียร์ energy เคลียร์ mood ต่างๆ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มัน down ไป มันดิ่งไปหรือว่ามันทำให้ใครรู้สึก อุ้ยกระแทกไหม <laughs> มันทำให้ใครรู้สึกแบบเออไม่ถูกโฉลกเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้ว จบแบบจบจริงๆ แล้วก็ complete แล้วกับ no skill no problem นะคะ เย้ หาเงินครบสี่แสน เดี๋ยวสร้างบ้านให้น้องปะ โอเค จบกันไปแล้วค่ะ สำหรับ โอ้ยพูดซ้ำพูดเยอะมันดีใจอ่ะบอกไม่ถูก เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาเล่นอะไรอย่าลืม มาดูนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย